สวัสดีครับท่านผู้ชม พวกเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของมนุษย์เรา ความต้องการใช้น้ำของคนเรามีอยู่หลายอย่างเช่น การใช้น้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค การใช้น้ำเพื่อการเกษตรเป็นต้น เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การควบคุมการผลิตน้ำประปาบาดาล ซึ่งเดิมกรมโยธาธิการได้ก่อสร้างไว้ เพื่อที่จะผลิตน้ำที่สะอาด และมีคุณภาพให้กับประชาชนในชนบท ก็อย่างว่าแหละครับ การที่จะผลิตน้ำที่สะอาดและมีคุณภาพนั้น และต้องจ่ายน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คงทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าผู้ควบคุมการผลิตน้ำประปา ไม่เข้าใจระบบการทำงาน ขั้นตอนการผลิต และการบำรุงรักษาระบบประปา
ระบบประปาบาดาลตามรูปแบบของกรมโยธาธิการเดิม มีด้วยกันหลายขนาด แต่ที่จะกล่าวถึงนี้มี สาม ขนาดคือ ประปาขนาดเล็กหรือมาตรฐานขอ มีลักษณะสังเกตคือ หอถังสูงเป็นโครงเหล็ก มีถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสทรงแก้วสี่ใบ ความจุรวม แปด ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นแบบเก่า และสำหรับแบบใหม่จะมีการเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำขึ้นอีก โดยใช้ถังทรงแอปเปิลสี่ใบ ความจุรวม สิบ ลูกบาศก์เมตร ทั้งสองแบบใช้เครื่องสูบน้ำแบบจมใต้น้ำ หรือที่นิยมเรียกกันว่า ปั๊มซัมเมอร์ส ขนาดหนึ่งแรงม้า ประปาขนาดกลางหรือมาตรฐานก มีลักษณะสังเกตคือ หอถังสูงเป็นโครงเหล็ก มีถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสทรงแอปเปิลสี่ใบ ความจุรวม สี่ ลูกบาศก์เมตร ใช้เครื่องสูบน้ำแบบจมใต้น้ำ หรือที่นิยมเรียกกันว่า ปั๊มซัมเมอร์ส ขนาด สอง แรงม้า ประปามาตรฐานขนาดใหญ่ มีปริมาตรของหอถังสูง ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร โดยก่อสร้างเป็นหอถังคอนกรีตเสริมเหล็ก มีทั้งรูปทรงกลมและทรงสี่เหลี่ยม ใช้ปั๊มซัมเมอร์ส ขนาด สาม แรงม้า การผลิตน้ำประปาที่ใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำดิบ ตามรูปแบบของกรมโยธาธิการเดิม เริ่มต้นจากการสูบน้ำดิบจากบ่อน้ำบาดาล โดยใช้เครื่องสูบน้ำแบบจมใต้น้ำ หรือที่นิยมเรียกกันว่าปั๊มซัมเมอร์ส ส่งน้ำดิบไปตามเส้นท่อ เข้าสู่ระบบเติมอากาศและถังกรอง เพื่อกำจัดเหล็กและแมงกานีสที่เกินมาตรฐานออก น้ำที่ผ่านการกำจัดเหล็กและแมงกานีสแล้ว จะไหลลงสู่ถังน้ำใส ในขณะเดียวกัน จะมีการจ่ายสารละลายคลอรีนด้วยเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค เมื่อน้ำเกือบเต็มถังน้ำใสให้เปิดเครื่องสูบน้ำดีสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูง เมื่อน้ำเกือบเต็มหอถังสูง จึงทำการเปิดประตูน้ำจ่ายน้ำจากหอถังสูงให้ผู้ใช้น้ำผ่านมาตรวัดน้ำ โดยทำการสูบน้ำขึ้นหอถังสูงไปพร้อมๆกับการจ่ายน้ำบริการประชาชน เมื่อประชาชนใช้น้ำน้อยลงหรือเพียงพอแล้ว ปริมาณน้ำในหอถังสูงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเต็ม เราจึงหยุดการทำงานของเครื่องสูบน้ำดีในขณะที่ยังคงกรองน้ำลงถังน้ำใสไปเรื่อยๆจนเต็มถังแล้วจึงหยุดการทำงานของปั๊มซัมเมอร์ส และปิดเครื่องจ่ายสารละลายคลอรีน เมื่อประชาชนมีการใช้น้ำมากขึ้นเช่นในตอนเย็นๆ จะทำให้ปริมาณน้ำในหอถังสูงลดน้อยลง และเมื่อเหลือประมาณหนึ่งในสามของความจุถัง เราต้องสูบน้ำดีขึ้นหอถังสูงอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่มีการติดตั้งสวิตช์ลูกลอยในหอถังสูง เมื่อระดับน้ำลดลงมาจนถึงระดับที่ตั้งไว้ สวิตช์ลูกลอยจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปที่ตู้ควบคุม เพื่อเครื่องสูบน้ำดีทำการสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูง และจะตัดการทำงานเมื่อระดับน้ำในหอถังสูงเพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่ตั้งไว้ และเมื่อมีการสูบน้ำจากถังน้ำใสขึ้นหอถังสูง จะทำให้ระดับน้ำในถังน้ำใสลดลง ถ้าเหลือประมาณครึ่งหนึ่งของความจุถัง ให้เปิดปั๊มซัมเมอร์ส เพื่อสูบน้ำดิบเข้าระบบกรองและกรองน้ำลงถังน้ำใสอีกครั้งหนึ่ง หากมีการติดตั้งสวิตช์ลูกลอยที่ถังน้ำใส เมื่อระดับน้ำในถังน้ำใสลดลง จนถึงระดับที่ตั้งไว้ สวิตช์ลูกลอยจะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปที่ตู้ควบคุม เพื่อให้ปั๊มซัมเมอร์สทำการสูบน้ำอีกครั้งหนึ่ง และจะตัดการทำงานเมื่อระดับน้ำในถังน้ำใสเพิ่มขึ้นถึงระดับต่ำกว่าปากท่อน้ำล้น ห้าถึงสิบ เซนติเมตร เป็นการเริ่มต้นผลิตน้ำประปาใหม่อีกครั้ง โดยจะมีลำดับขั้นตอนการทำงานเช่นเดียวกับในครั้งแรก ซึ่งระบบประปาจะมีวัฏจักรการทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในกรณีที่น้ำไหลน้อยหรือไม่มีน้ำไหลมาตามท่อส่งน้ำดิบด้วยเหตุผลใดก็ตามอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ที่ท่อน้ำดิบที่เรียกว่าสวิตช์ใบพาย ก็จะส่งสัญญาณไปที่ตู้ควบคุม เพื่อหยุดการทำงานของปั๊มซัมเมอร์ส เพื่อไม่ให้ปั๊มซัมเมอร์สเกิดความเสียหาย แต่ถ้าน้ำดิบจากบ่อน้ำบาดาลมีคุณภาพดีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ระบบประปาบาดาลของกรมโยธาธิการเดิมจะสูบน้ำจากบ่อบาดาล ส่งตรงขึ้นหอถังสูงเลย
ท่านผู้ชมครับ จากที่ผมได้อธิบายมาทั้งหมดนี้ เราสามารถสรุปได้ว่าองค์ประกอบของระบบประปามีอยู่สามส่วนดังนี้ครับ
องค์ประกอบของระบบประปาบาดาลประกอบด้วยระบบที่สำคัญสามระบบคือ หนึ่ง ระบบน้ำดิบ สอง ระบบผลิตน้ำ สาม ระบบจ่ายน้ำ ระบบน้ำดิบประกอบด้วยบ่อน้ำบาดาล เครื่องสูบน้ำดิบ และท่อส่งน้ำดิบ ระบบผลิตน้ำประกอบด้วย ระบบเติมอากาศ ถังกรอง ระบบฆ่าเชื้อโรค และถังน้ำใส ระบบจ่ายน้ำประกอบด้วยเครื่องสูบน้ำดี หอถังสูง และท่อเมนจ่ายน้ำ ในกรณีที่น้ำบาดาลไม่มีเหล็กหรือแมงกานีส ระบบผลิตจะถูกตัดออกไป ยกเว้นระบบฆ่าเชื้อโรค